จูเนียร์แฟนยีนเปล่าวะท่าน เขินเลยเขินอ่ะอย่าออกอาการสิ
เออเก็บอาการหน่อย
อย่าทำให้แสงมันเข่าวะแสง
ให้จูเนียร์เออจูเนียร์
แสงไฟเข้า
เอาหัวบังไว้
เขาเซลออกอาการเขากับหูตัวน้อง
เก็บอาการ
เก็บอาการ เดี๋ยวสลับไปให้ดู ลูกเล่นเวทนะท่านี้ เป็นท่าวิดพื้นนะครับ ถ่ายสูงๆ โอ้โอ้ น้องเหนียมอไหนมหาบ่ เดี๋ยวอยู่มหา น้องเหนียอยู่มห้า17 ปีมหา
17